อสชนะครับผม
อัสสัมชัญหวานเจี๊ยบจ้ะ
อ่าโอนไวไม่สำคัญถ้าสานฝันได้
รักตลอดชีวิตชอบคนที่ทำให้ความฝันผมเป็นจริง
อ๋อโอเค
กางเกงนี่มันสั้นสั้นวะ
โอ้ทำไมกางเกงสั้นจังเลยอ่ะเธอดูดิ
จันทร์ฟึบกลับมาบ้านเรียนอังคารฟึบกลับบ้านมาเรียนพุธปึ๊บตัดผมทำหน้าเสริมความหล่อพฤหัสปึ๊บกลับบ้านมาเรียนศุกร์ปึ๊บกลับบ้านมาเรียนเสาร์ปึ๊บอุ้ยหาที่ออดิชั่นอยากเป็นศิลปินอาทิตย์ส่วนใหญ่จะใช้เวลาผ่อนคลายตัวเองให้ตัวเองหายความ
Okay.
แล้วแล้วสรุปเรียนหนักใช่ไหม
หนักใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ
เจ๊จ้าอาเซีย
วันนี้ก็คืออยู่กับหนุ่มน้อยจากจตุรมิตรนะพี่แอนเออ
จตุรมิตรอัสสัมชัญเลยจ้านี่เลยจ้า
เย้ อะยังไงแนะนำตัว
อ่ะ แนะนำตัวสิ
สวัสดีครับผมไมกี้ครับโลไมกี้ หรือว่าเรียกว่ามิกกี้ก็ได้ครับมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักครับผมทีมที่จะ
โอเค โอเค
อ่า
ได้แชมป์จตุแน่นอนครับปีนี้
เอาสิ
Okay.
ล่าล่าสุดก็อ่อนๆให้เฉยๆครับเทพศิรินไม่พูดเยอะครับ
ชื่อจริงชื่อจริง ชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อจริงครับผม
มาแนะนำชื่อจริงก่อนลูก
ชื่อจริงพัชรพงศ์สินโสพลครับผม
เออการแนะนำตัวของน้องคือจะเป็นแบบแรปโยโยโยอะไรอย่างงี้
โอเค มึงก็ตามไม่ทันเหมือนกัน
เออกูก็ตามไม่ทันกันกูก็ให้มาพูดไปเรื่อยๆอ่ะไป
เพราะว่า เพราะว่าผมจะเป็นศิลปินให้ได้ครับในอนาคตรอ
โอเค
Okay.
รับชมครับผม
โอเค
โอเค เมื่อกี้บอกว่ามาจากอสชนะครับผม
ใช่อัสสัมชัญหวานเจี๊ยบจ้ะ
อ่า
อ่า
เมื่อกี้เห็นบอกว่าชื่ออะไรนะมิกกี้หรือไมกี้นะ
ชื่อจริงๆชอบชื่อไมกี้มากกว่าครับมิกกี้ชื่อแม่ตั้งให้แต่ว่าไมกี้เป็นชื่อแรปเปอร์ครับเพราะว่าอนาคตอยากเป็นศิลปินแรปเปอร์
โอเค
เหตุผลที่ในการชื่อไมกี้ก็เพราะว่าอยากเป็น
แรปเปอร์
แรปแรปเปอร์ใช่ครับแต่ว่ามีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าโลไมกี้อันนี้เพื่อนที่อเมริกาตั้งให้มันเป็น
ศิลปิน
อ๋อ
สไตล์อีกสไตล์หนึ่งที่ผมอาจจะ up ไปอีกระดับหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าผมดังแล้ว
โอเค
อ่าแล้วถ้าถ้า
ทุกคนมีความฝันทุกคน
ถ้าไม่ดังผมก็จะ สู้ต่อไปครับผม
เออ
โอเค
แล้วก็หาหาโอกาสใหม่ในชีวิตให้ได้ครับ
โอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
เยี่ยมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ
ได้อยู่มออะไร
อยู่ม หก แล้วครับพี่
อ่าเรียนสายอะไรครับ
สายวิทย์สุขภาพครับเพราะว่าอนาคตอยากจะไปช่วยพ่อแม่ทำงานเกี่ยวกับสายสุขภาพขายยาอะไรพวกนี้ครับพี่
ยายาอะไร
ยารักษาโรคครับ
คือถ้าพูดว่ายาเสพติดก็คือชาแนลมาข้างหน้านะบ้านเขาทำเกี่ยวกับขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ปะ
ใช่ครับพี่แล้วก็อนาคต
คนซอยเดียวกันซอยเดียวกันเด็กคลองตัน
ปีดีครับปีดีสี่สอง
อ่า
แยกแปดแยกแปด
แยกแปดด้วยเออ
เธอไปบอกเขาหมดเดี๋ยวโรคจิตตามไปถึงบ้านนะรายการพี่แบบ
จริงเหรอพี่
ไม่รายการพี่โรคจิตดูเยอะ
ใช่
อ่ะ
แล้วน้องพี่ก็มีอยู่คนเป็นโรคจิตอยู่แถวนี้แหละหัวสีม่วง
ทีหลังต้องล็อกประตูบ้าน
อ่าเดี๋ยวพี่แอนถามหน่อยเพราะว่าตัวเองมาจากจตุรมิตรเนาะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วพี่แอนถามอย่างหนึ่งได้ป้าอันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวของน้องคือว่าแฮชแท็กหนึ่งที่ติดอยู่เทรนด์ทวิตอยู่ตอนนี้คือเลิกบังคับแปลอักษรสำหรับความคิดของน้องน้องคิดว่ายังไง
ให้เลิกไปเลยก็คงจะไม่ได้ครับผมคิดว่าเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมที่ทำมาตั้งแต่ยุคที่ยุคพ่อผมเพราะพ่อผมก็เป็นเด็กอสสัมเก่ามาก่อนแล้วก็
อ่า
อ่า
ทำมาเรื่อยๆจนถึงจนถึงยุคผม
อืม
ครับ
ถ้าเกิดผมคิดว่าเราอาจจะให้คนที่สมัครใจที่จะมาแปลอักษรน่าจะดีกว่าดีกว่าไปบังคับคนที่เขาไม่ได้อยากแปลด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอ้ยทำไมตอบดีจัง
อ๋อ ตอบดีจังเลยอ่ะ
โอ้แล้วมาตอบดีแล้วก็ตอบดีนะ
เออ
เลิศ
เออใช่
เออเก่งนะ
นี่ถามอย่างหนึ่งได้ปะกางเกงนี่มันสั้นสั้นวะ
โอ้ทำไมกางเกงสั้นจังเลยอ่ะเธอดูดิ
เทพปะล่ะพี่
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้บอกว่าคุณพ่อเนี่ยสำ
ใช่ครับ
เออ
กางเกงพ่อปะเนี่ยถามจริง
<laughs> ไม่ใช่ครับพี่อันนี้เกงผมเองมันเป็น
แล้วเธอกางเกงเธออ่ะเหมือนแบบขอโทษนะขอโทษนะจ๊ะห้ามนอนนะนี่คือแบบสั้นมากเธอดูสิ
เอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
โอเค
ไม่ <laughs> คือมันนั่งอยู่แล้วเราก็สังเกตว่ามันมีไส้กางเกงเนาะมันก็คือแลบออกมาแล้วคือคือไอ้ชายชายกางเกงอ่ะมันสั้นกว่า
เขาเรียก
เออ
ไส้กางเกงข้างในมันอีก
แล้วฉันจะบอกให้ว่าเมื่อกี้ผู้จัดการเขาอะพี่เติ้ลน่ะ
อืม
ดึงให้ลงให้แล้วนะ
จริงเหรอ
ตอนแรกคือตรงนี้แต่ไม่เป็นไรหรอกรายการเราเป็นเสียว
เออ
ปกติเวลานั่งก็จะโผล่มาอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ มันคอนเซ็ปต์รายการไงวัยกระเตาะอะไรนะ
โอ้เซล
เอ้ยรายการเราเป็นรายการเสียวมันก็ต้องสั้น
ไม่ แล้ว
โยโยโย่
แล้วก็เกงไอ้กางเกงสั้นๆเนี่ยมันคือทุกคนป่ะหรือว่ามันเฉพาะบางคนที่ชอบ
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นเทรนด์ฮิตของเด็กอสสัมมากกว่าครับเหมือนเทรนด์ของแนวเพลงยุคนี้คนอาจจะชอบฟังแนว
ๆอืม
เดี๋ยว
แนวแบบสไตล์ T-pop
กูถามเรื่องกางเกง
กูถามเรื่องกางเกงกูไม่ได้ถามเรื่องถึงแนวเพลง
เออ
เฮ้ยคือคนส่วนมากอ่ะเขา
เออ
ใส่อย่างนี้หมดเพราะว่าอ่ะคือถ้าใส่เงี้ยมันจะดูแบบดูโตดูเหมือน
อืม
อ่า
แบบเป็นนักเลงดูห้าวๆหน่อยแต่ถ้า
อ่
เออ
สมมติอ่ะ
า
โกกิงโกกิง
ไว้ยาวไว้ยาวก็คือจะเหมือนแบบโอ้ดูดูเรียบร้อยดูแบบผมว่าก็เป็นเด็กเรียน
อ่า
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือใส่เพราะหล่อแหละ
เออโลแต่ก็หล่อมันคือแฟชั่น
อ๋อ
ใช่แฟชั่น
ไงใช่เพราะวันนี้ที่จริงที่จริงก็คือยาวบ้างสั้นบ้างแล้วแต่แต่วันนี้มารายการเราคือต้องเสียวไง
แล้วมันไม่ผิดกฎโรงเรียนเหรอ
ผิดสำหรับมอต้นแต่มอปลายไม่ผิด
ฟรีสไตล์แล้ว
ฟรีฟรี
Okay. ฟรีแล้ว
อ่าโอเคโอเคมันก็แบบ
ใช่ครับพี่
เนาะ
อ่าแฟชั่น
แฟชั่นในในในชุดนักเรียนของเขา
ใช่แต่ฉันก็เสียวอยู่นะ
โอเค เรียนสายวิทย์เรียนหนักไหม
โหก็ หนักครับแต่ว่าถ้าอดทนตั้งใจสู้ก็จะฝ่าฟันมันไปได้
แล้วแล้วสรุปเรียนหนักใช่ไหม
หนักใช่ หนักครับพี่หนัก ก็บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเรียนผ่านสายวิทย์คนที่เขาเป็นหมอเป็นทันตแพทย์เป็นเภสัชเป็นเรียนทางด้านวิทย์เทคนิคการแพทย์อะไรพวกนี้คือเขาต้องมีความพยายามมีความอดทนแล้วก็รักในสายอาชีพนี้จริงๆเพื่อที่จะมาประกอบอาชีพนี้ครับผม
อ่า โอเค
อาชีพอะไร
อ่าอาชีพอะไรสรุป
อาชีพ ศิลปินครับผมเฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่
พูดถึงเรื่องเภสัชแล้วเป็นศิลปินอะไรเอากันหรือยัง
อาชีพเภสัชครับพี่อาชีพเภสัชเพราะผมอะอยากเป็นเภสัชกร
Okay.
เดี๋ยวก่อนนะใครอยากใครอยากเป็นเภสัชนะ
เออ
ผมพ่อผมแล้วก็ผมด้วย
แล้วตอนนี้คุณพ่อก็เป็นเภสัชเหรอ
พ่อผมเป็นนักธุรกิจครับแต่ว่า
อ๋อ
อยากเอาความอยากของเภสัชมาให้ ไมกี้
ใช่ครับผม
แล้วไมกี้อยากจริงๆไหม
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
แต่เอาเอาจริงๆตั้งแต่เด็กผมก็ไม่ได้สนใจทางด้านนี้ครับแต่ว่าพอเริ่มมามปลายผมก็เริ่มสนใจเพราะว่าจริงๆส่วนตัวชอบเคมีครับพี่ชอบวิชา
เอาดู
อืม
เคมีแล้วก็ชอบรู้สึกว่าอนาคตอะอยากจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงผิวหน้าเพราะว่าอยากจะมา ศึกษาเกี่ยวกับ อะไรสารเคมีที่มันทำให้หน้ากระจ่างใสอะไรเงี้ยครับ
อืม โอเค
มาใหม่อีกแล้วคอนเทนต์ใหม่
หน้าดูเด็กลง ครับผม
คอนเทนต์มาอีกแล้วคำนวณเคมีชีวะท่องกันจะจะก็ยังจำสุดปลา
ชีวิตมีลูกเล่น
Okay.
ที่ผมม่วงอ่ะเขาจบเคมีเหมือนกันนะ
จบเพียวเคมีมสว
อ๋อพี่คนนั้น
อ่า ใช่
ใช
จริงเหร่อครับพี่
เป็นตัวพ่อที่นี่นะ
ดูไม่ออก
เด็กยังดูไม่ออกของมึง
อ่ะอ่ะแล้ว
เรื่องความรักเป็นยังไง
เอออยากรู้เรื่องความรักเป็นว่าหน้าตาแบบไหนดูซิหันมาด้วยเอ้
เรื่องความรัก
อ่
ย
Okay.
า
หล่อเหลาเอาการ
อ่า
เล่าเรื่องความรักนี่มีไหมตอนนี้มีฟงมีแฟนกับเขาปะ
ผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงม หก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่ เหมือนแบบ
ไม่ไม่ไม่ถามว่ามีแฟนไหม
มีแฟนไหม
<laughs> เอ้ยไม่มีแฟนครับพี่ผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นแบบ อยากเอาเวลาไปตั้งใจเรียนเพื่อสอบเข้ามหาลัยก่อนก็เลยอยากจะพักเรื่องนี้ไว้ก่อน
เธอมีมีแฟนมาก่อนปะ
เคยมีคนที่เหมือนคล้ายๆแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ครับพี่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับพี่
Okay.
โสดสนิท
เว
ใช่ครับ
เพราะว่าโฟกัสเกี่ยวกับการเรียนมากกว่า
สเน่
Okay.
เนอะเพราะว่า
ครับผมแล้วก็จะเป็นศิลปิน
อันนี้คือ โอเค
อ๋อโอเคโอเค
โอเคเริ่มแบบมีการสอบมีการเตรียมตัวเกี่ยวกับการสอบบ้างหรือยัง
อันนี้หมายถึงสอบใน
สอบเข้ามหาลัยครับ
ในโรงเรียนอ๋อสอบเข้ามหาลัย จริงๆผมเนี่ยเตรียมตัวมาตั้งแต่ช่วงม ห้า ครับม ห้า เนี่ยคือเป็นช่วงที่ผมจะต้องทำเกรดเพื่อที่จะไปยื่นต่อมหาลัยเพราะว่าแต่ละแต่ละแต่ละมหาลัยเขาก็มี
อืม
requirement แต่ละคณะว่าต้องเกรดเท่านี้เท่านี้เท่านี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาเกรดแล้วก็พอขึ้นมาม หก นี่ก็จะเริ่มติวเก็บเนื้อหาแต่ละบทเอามาทวนทวนทวนเพื่อที่จะเอาเข้าไปสอบครับผม
อ่ายากไหมตอนแบบติวเข้าไปสอบอะไรอย่างเงี้ยยากไหม
ก็ยากครับแต่ว่าถ้าตั้งใจก็ทำได้
ก็คือสรุปว่ายาก
ยากครับ
เนาะโอเค
<coughs> ของกินช่วยฮีลใจคุณได้ครับ
โอเค ยังไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับของกิน
อ๋อ
แบก
วะดูเป็นคน
ก็
แบก
ชอบกินเหรอ
คือเรียนเราต้องเครียด
อ่า
เราก็ต้อง ตั้งใจอยากเป็นศิลปินตั้งใจทำงานแต่ละวันมันก็จะอาจจะมีความเครียดมาบ้างคนเราอาจจะ
อ่า ใช่
ก็คือก็ต้องมีสิ่งที่เหมือนทำให้ใจเราเนี่ย
นี่เราชอบพี่มีรายการของหนึ่งอยู่ของของพี่อยู่รายการหนึ่งเหมือนกันคือเซฟแอนทัวร์กินมาถ่ายรายการกับพี่ได้
ฟู
กันถ้าชอบกินอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอพี่โอเคได้
มีรายการกิน
อนาคตกินแน่นอน
แต่ แต่ว่ารายการนั้นคือแบบตามอารมณ์พี่นะแต่จะกินก็ก็ไปกินแล้วค่อยถ่าย
ใช่ไม่ใช่ว่าถ่ายตลอดคือแบบอย่างช่วงไหนที่อยากจะไปกินก็ถ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋องั้นเดี๋ยวก็ผมก็รอตัดแล้วผมก็กินกินกิน
โอเค
โอเค
แต่ก็อยากเข้าขึ้นกล้องเหมือนกันเพราะอยากเป็นศิลปิน
โอเคอยากเป็นศิลปิน
โอเค อะ
ร้อยรอบแล้ว
แล้ว จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยหลังเลิกเรียนเราไปไหนอะไรยังไง
จันทร์ฟึบกลับมาบ้านเรียนอังคารฟึบกลับบ้านมาเรียนพุธปึ๊บตัดผมทำหน้าเสริมความหล่อพฤหัสปึ๊บกลับบ้านมาเรียนศุกร์ปึ๊บกลับบ้านมาเรียนเสาร์ปึ๊บอุ้ยหาที่ออดิชั่นฟึบอยากเป็นศิลปินฟึบฟึบฟึบอาทิตย์ส่วนใหญ่จะใช้เวลาเพื่อผ่อนคลายตัวเองให้ตัวเองหายความเครียดบ้าง
Okay.
อืม
แล้วผ่อนคลายยังไงครับ
กินครับผมแล้วก็ชอบดูหนังชอบซีรีส์เกาหลีชอบ
อ่า
ชอบหนังโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เออเดี๋ยวก่อนนะเห็นบอกว่าอยากเป็นศิลปินใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเรามีศิลปินในดวงใจหรือไอดอลอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีครับจองจองกุ๊ก บี ที เอส
ไอ้
โอเค
ใช่แล้วกัน
แล้วจงคุกนี่เขาร้องเพลงป่าเมียมาเลยปะ
อะไรนะครับพี่
จงคุกเขาร้องเพลงป่าเมียมาเลยปะ
ร้องเพลงปราบเมีย
ป่าเมียมาเลยมาใช่ใช่เจ้าของเพลงนี้ปะจงคุกอะ
มึงตามไม่ทัน
ป่าเมียมาเลย
มึนนะ
อ๋อ
ป่าเมียมาเลยอาย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
ทันไหม
มันไม่ทันมุก
ไม่ได้นะพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สายบี
You baby
ที เอส
If you had a chance and a time to spend, would you do it again?
dreamer โอ โอเค
Would you do it? What is too much? What is too much?
โอเค นี่ลิขสิทธิ์มาเก็บกับมันนะกูไม่เกี่ยว ร้องเพลงไทยให้หน่อยเพลงไทยให้ฟังหน่อยเพลง
มีไหมมีไหมเพลงไทย
จะเป็นให้ได้ดิ
<laughs>
จะเป็นให้ได้เลยดิคนที่เขารัก จะเป็นให้ได้เลยดิคนที่เขาแค่
โอเค
เออ น่ารัก
เพลงนี้ร้องไปเลยนะนะไม่โดนจับลิขสิทธิ์
น่ารักมากๆน่ารักมากๆอันเนี้ย
<laughs> เอาใจนายห้างมาก
<laughs> ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนนะคือตอน
เอ้ยแต่เพลงเพลงเพราะจริงเพลงดีจริงผมว่าเนี่ยตีตลาดได้เลย
อันนี้คือยอ
ไม่ไม่ใช่อันนี้อันผมพูดจริงนะ
เขาพูดจากเขาจริงๆ
พูดพูดจริงคิดว่าเพลงเพราะจริง
เขาไม่ได้ประจบหล่อนก็คือเขาพูดจริงๆแล้วมันบอกมันร้องเพลงไทยไม่ได้มันร้องเพลงมึงได้คิดดูแล้วกัน
ขอบคุณมากขอบคุณ
จริงๆก็ร้องเพลงไทยได้บางเพลงผมจะชอบเพลงที่แบบเหมือนจะฟังสบายๆแล้วก็เพลงพี่ก็จะเป็นให้ได้เลยดิเพลงมันฟังสบายพี่แบบมันฟังฟังได้ทุกวันมันฟังแบบ
โอเค
เละ
ปลื้มปลื้มใจสุด
เพลงแนวนี้มันก็แบบคนคนทั่วไปเขาก็ฟังได้
เว็บใจสุด
ๆอ่าใช่
มันก็จะตีตลาดง่าย
เย่สัปดาห์ที่เรามานั่งสัมภาษณ์กันนะเราคุยกันก่อนนะน้องอะร้องเพลงแบบอะไรนะเพลงต่างชาติเขาเรียกว่า
ๆอ่า
เพลงสากลให้เราฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากโชว์ไหม สากล
เพลงสากลที่ร้องให้ฟังเมื่อกี้อะ
เออหรืออยากจะโชว์เพลงไหนก็สักนิดนึง
Hush, don't speak when you speak your venom keep it shut. Oh, when you hiss and preach about your new messiah, you through catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge.
พอมากพอมากพอมาก
รอด ลิขสิทธิ์ยังเหมือนเดิมนะเข้าไปหาน้องก็เลยลิขสิทธิ์จำดิฉันไม่เกี่ยว
เยี่ยมมากนะคือเป็นคนหนึ่งที่แบบร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์ มาก
Okay.
ขอให้โชคดีขอให้ได้เป็นศิลปินอย่างที่หวังไว้
ๆใช่ขอให้โชคดี
ถ้าอยากเจอผมก็เจอได้ที่โรงหนังครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมอะชอบไปดูหนัง อย่างเช่นที่พารา
อ่า
อ่า
กอนอะไรเงี้ยหรือว่า
อ่า
เอกมัย
เมเจอร์เอกมัยเหรอ
โรงหนังเอกเมเจอร์เอกมัยไปดูบ่อย
เลิศ
พี่กับพี่แอนไปดูบ่อยนะเมเจอร์เอกมัยอ่ะ
ฉันอยู่ที่นั้นจ้ะ
แต่ไม่ค่อยเจอ
ก็ไม่ค่อยเจอสิเพราะเราไม่ได้ไปตรงกัน
ไม่ปกติไปพี่จะปิดโรงดูแค่สองคน
อ๋อ
ใช่
<laughs> ส่วนมากพี่ไปแล้วพี่ไม่ได้ดูหนังอ่ะพี่ดูชีวิตจริงของหนังอ่ะ
ล่าสุดก็ไปดูอะไรมาโฟคิงป่ะ
ใช่โฟกิงมันนานแล้วนะแต่ว่าโฟกิงสองกำลังจะมาอันนี้โปรโมทได้นิดนึง
เออได้ดูป่ะโฟคิง
โอเครอเข้าโรงเนี่ยพร้อมไปดูตอนแรกอะคนส่วนมากอาจจะคิดว่าแบบเข้าไปตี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 อย่างเดียวแต่ว่าโหพอเราเข้าไปดูจริงมันได้รู้เหมือนแบบว่าเรื่องราวว่ากว่าที่จะมาเป็นนักเลงคนหนึ่งเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
แล้วแบบ
เออไม่รู้จริงว่ะ
เออนี่พูดจริง
มันทำให้ เราเนี่ยรู้สึกว่า ชีวิตเขากับชีวิตเราเนี่ยมันก็ มีสิ่งที่คล้ายกันอยู่แล้วอุปสรรคทุกคนมันก็ต้องเจอเรื่องเหมือนเหมือนกันทำให้เรามีกำลังใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อที่จะเป็นศิลปินให้ได้
โอเค
Okay.
ได้ อ่ะพี่แอนถามอย่างนึงแบบเหมือนหนูเล่นไอจีอะไรเงี้ยแบบมีคนทักมาแปลกๆไหมแบบว่าแบบเหมือนแบบหนูหน้าตาดีใช่ไหมแล้วแบบว่าเออแบบมีพวกแบบว่าเหมือนเหมือนสวยๆแบบพี่อะทักมาหาหนูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เตาะเตาะเตาะ
ไม่ ก็
พูดได้พูดได้
ก็อาจอาจอาจจะ
เลย
ก็มีอยู่บ้างครับพี่แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ตอบเพราะว่าผมก็จะสนใจเรื่องการสอบเข้ามหาลัยก่อนคือเหมือนว่าพอเราโตขึ้นเราก็รู้หน้าที่
อ่า อ่า
อ่าครับ
แล้วแล้วตอนที่ทักมามันจะมาแนวไหนอะไมกี้แบบคนที่แบบสวยๆแบบพี่ทักมาหาหนูอะ
คนส่วนมากที่ทักมาจะทักมาว่า ชื่ออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ฮะ
พี่บางบางทีเขาก็ทักมาว่าแบบพี่ พี่พี่เคยเห็นน้องอะไรเงี้ย
อ่า
ที่แบบ
ว่าที่โรงเรียนอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีก็ทักมาว่าพี่เป็นรุ่นพี่ในโรงเรียน ชื่ออะไรอ่ะอยากรู้จักอะไรเงี้ยครับพี่
อ๋อคือแบบทักมาแบบต๊ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบแบบสวยๆแบบพี่ใช่ไหม
อืม เตาะ เดี๋ยวก่อนนะรุ่นพี่โรงเรียนแสดงว่าเป็นผู้ชาย
แต่ว่าเขาโกหก เขาโกหก
อ๋อไม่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 ใช่รุ่นพี่จริงๆใช่ไหมเป็นใดๆก็ไม่รู้
ใช่ ใช่
อืมแล้วแบบ
แต่เขาต้องมีทักมาอยู่แล้วหรอเพราะว่า
แล้วแบบเสนอเงินเสนอทองให้ไหม
ไม่ไม่เคยมีเสนอเงินเสนอทองเลยครับพี่เพราะ
อ่า
จะ
ว่าส่วนส่วนใหญ่ทักทักมาไม่เยอะผมก็
ฝากไว้นะคะ ถ้าจะทักเงินต้องมากพอ ไม่ใช่แบบว่าทักไปบ้าๆบอๆเขาขี้เกียจคุยค่ะ
อืม
ชอบคนที่ทำให้ความฝันผมเป็นจริง
อ๋อ โอเค
ก็คือถือว่าโอนไปไม่สำคัญแต่ถ้าสานฝันได้ทักมาเลย
โอ้โหให้อื้อหือเลี้ยงเป็นรักตลอดชีวิต
โอเค
โอเค
คนที่จะพาน้องแบบสานฝันน้องได้ทักเข้ามาเลย
ใช่อยากเป็นอะไรนะขอทีนึง
อยากเป็นศิลปินครับผม
ทำอะไรได้บ้าง
โอเค
ร้องแรปเต้นครับ
อ่า
เออเดี๋ยวใครอยากทักมาอีกนะเราจะขึ้นไอจีของน้องไมกี้ไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้น
อืม
TikTok ไว้ให้ด้วย
แต่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะครับผมตอนนี้เพีราะว่าตอนนี้อยากเป็นศิลปินมาก
ไม่ม โอเค
อ่าแล้วเล่นเล่น TikTok ไหมเล่น TikTok ด้วยใช่ไหมแล้วปกติลงอะไร
คนเรามุ่งมั่น เล่น TikTok ครับ
TikTok บ้าง
จะมีลงคลิปน่ารักน่ารักแล้วเหรอแล้วก็คลิปโชว์แรปโชว์ความสามารถแล้วก็คลิปเล่นดนตรีแล้วก็คลิปร้องเพลงอยากดูดูได้ใช่ครับพี่
แรปด้วยเหรอ ไหนแรปโชว์ดูแรป
Yo, I wanna learn, learn about yourself, about your mind, I wanna turn like a cool kid's gonna make a time universe. The thing is how I like if you be a big, big fancy, so make a tips on plan B. ถ้าอยากดูผมแรปก็ไปดูได้ใน TikTok ครับผม
โอเค
โอเคอ่ะ TikTok ชื่อ
นี่ TikTok ของน้อง
M A I K E Y Y Z Z Z
อ่านว่า
โอเค
ไมกี้ ซี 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 แต่ว่าถ้าอยากได้ชื่อที่เป็นแอดก็ไมกี้วีวีแรปสตาร์ครับผม
อ่าทักกันไปได้นะครับทักไปน้องฟังทักไปฟังน้องคอแรปได้นะครับ
ใช่ รอดูน้องเขาไลฟ์ใดๆได้ในสื่อโซเชียลของน้อง
เออ พูดถึงไลฟ์ไหมไลฟ์สดในอินสตาแกรมหรือใน
ไลฟ์สด
TikTok อะไรอย่างนี้ไหม
จริงๆไม่ค่อยได้ไลฟ์ครับพี่แต่ว่าจะมีช่วงที่อัพคลิปบ่อยๆเพราะว่า เหมือนช่วงนั้นเหมือนมีไฟแรงที่อยากเป็นดาว TikTok อะไรเงี้ยครับพี่
อืมอยากลง TikTok ด้วย
อยากเป็น
TikTok ชอบคนลงคลิปบ่อยๆ
เหมือนพี่แอนพี่แอนก็ลงคลิปบ่อย
ติ๊ก
ลงบ่อยๆลงทุกวันเลยวันละแปดคลิปสิบคลิปลงไปเรื่อยๆลงจนเขาเบื่อเบื่อแต่ก็ด่าด่าด่าฉันก็ลบทิ้ง
ใช่ แฮช แฮชแท็กเขาอ่ะคนดูประมาณสองร้อยกว่าล้านนะ
ใช่ไปดูสิเจ้าหญิงแห่งวงการเส้นผมแอนนาเจ้าหญิงของการเส้นผม
จริงจังมาก
ฝากด้วยนะคะ
ใช่ อ่ะเอาว่าเราก็คือคุยสนุกกับน้องไมกี้มาพ่อสมควรแล้วเป็นไงบ้างวันนี้สนุกหนานไหม
ใช สนุกหนานไหม
ก็สนุกครับพี่สนุกพี่ๆก็
ได้มาสัมภาษณ์
วันนี้เราจะให้น้องพูดคำว่าวัยกระเตาะวิเสียวใช่ไหม
อ่าใช่เป็นธรรมเนียมนะว่าทุกคนที่มารายการพี่เดี๋ยว
เป็นธรรมเนียมของรายการของเรา
เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูก่อนตัวอย่างนะแบบว่าไหวกระเตาะ
อ่า อ้าวเสียว
ไหวเปล่าสู้เปล่า
สู้หรือเปล่าแต่ว่า
สู้เปล่า
อ่าไปเออ
สู้
โอเค
ไป
อ่ะเดี๋ยวเราพูดไปตอบพร้อมกันนะโอเคนะ
อ่าวัยกระเตาะไปหนูก็ไอ้เสี่ยวของหนู
เออสามสองหนึ่งไหวกระเตาะ
ไว้กระเตาะ
โอ้เสียว
อันก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ถ้าอยากรู้จักน้องไมกี้ต่อก็อย่าลืมไป follow Instagram follow TikTok ไปติดตาม
ติ๊กตอก
real life ของน้องได้ที่ไหนนะพารากอนปะ
ครับผม พารากอนดูหนังบ่อย
โอเค
ไปดูหนังบ่อยชอบดูหนังชอบดูหนังพี่
ดูหนังบ่อยดูหนังบ่อยส่งตัวหนังไปได้นะ
ใช่
งั้นก็สุดท้ายนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์
ก็แชร์
กด
กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับ
เย้แต่วันนี้ครับผมลาไปก่อนนะคร
สวัสัดีจ้า
บสวัสดีครับเย้
เย้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับรายการวัยกระเตาะอู้เสี่ยวด้วยนะครับ
กูถาม
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะทำให้ความฝันเป็นจริง
กูถาม ถามสี่คำถามมึงตอบอยู่คำถามเดียว
กูถามไปร้อยคำมึงก็ตอบอยู่คำถามเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรก็ลด
เออเลิศ
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่พูดเลย
เดี๋ยวไม่คือสคริปต์ที่พี่ยิงยกคือสคริปต์ของพี่กับพี่แอนโอเคปะ
เออ
มึงจะพูด
คืออ่านสคริปต์แบบนี้เขาจะให้พวกพี่อ่ะอ่านแล้วก็ถามหนูว่าไปถึงช่วงไหนแล้ว
มึงจะพูดตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้ เออ
ครับผมแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่พูดต่อพูดต่อเลย
พูดต่อไปเลยอันนั้นเป็นสคริปต์ของพวกพี่
แต่
เออใช่
แต่ว่าก็คือผมอะ
ไว้กระตาเออเสียว